สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ test เสียงครับ
ตัวนี้ผมพูดด้านหลังนะครับ
นี่เรา test เสียงดูนะครับว่าเป็นไงมั่งสามร้อยหกสิบองศาครับ ลองลอง test ว่ามันเข้ายังไง ซูมด้านข้างได้ไหมอะไรได้ไหม เสียงตรงเป็นไงมั่งเสียงด้านข้าง เวลาเฟดเสียงเป็นไงมั่ง
อาจารย์ลองพูดเสียงด้านข้าง
ตอนนี้ผมอยู่ด้านขวา ด้านขวาของกล้องนะครับ ตอนนี้จะ test ไมโครโฟนของ ออสโม แล้วท่านอาจารย์วิชัยอยู่ด้านซ้าย
ลอง ลองด้านซ้ายลองด้านซ้ายไม่อยู่ตรงในอยู่ตรง
ให้ให้เห็นภาพหน้าด้วย
ด้านซ้าย
เห็นไหม
ไม่
ด้านซ้าย
ไม่ไม่นะอาจารย์
ด้านซ้ายครับด้านซ้ายครับ
เสียงด้านขวาของภาพ
แล้วก็
ได้ยินไหมครับ
ด้านด้านด้านพูดครับ
เสียงด้านซ้ายได้ยินไหมคะ
ด้านตรง ด้านตรงด้านตรงด้านตรง
อ๋อด้านตรง
โอเค
Test external microphone for Osmo D J I give me ten year anniversary of D J I. Thank you D J I. Thank you กุ้งเมจิก
เสียงด้านหลังครับเสียงด้านหลัง <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ก็อีดิเสียงด้านหลังชัดไหมฮะไม่รู้ไม่ได้ตอบ <laughs>
โอเค น้องๆในกลุ่มเพื่อนๆถามกันมาเยอะเลยครับ กลุ่ม Phantom กลุ่ม ออสโม ว่าไมค์ตัวนี้ของ ออสโม คุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ